About to catch another flight.
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกครับผมมือขวาโยนขึ้นจังหวะที่ 8 และ จากนั้นค้างไปเลยครับที่ 5 6 7 8 standby ขาซ้ายนะครับใช้ปลายเท้าเป็นจุดหมุนนะมือขวาอยู่ข้างบนมือซ้ายอยู่ข้างล่างนะครับและไขว้กันจังหวะที่ 1 และสลับซ้ายครับที่และ 2 และถูตัวต่อเลยที่และ 3 พุ่งตัวไปข้างหน้านะครับและกลับมาที่เดิมที่และ 4 จากนั้นขาซ้ายครับไขว้ด้านหน้าไปทางด้านขวาที่ 5 ออกซ้ายครับที่ 6 ชี้ไหล่ขวานะครับจากนั้นยกตัวไปทางด้านซ้ายต่อเลยชี้ซ้ายที่ 7 และย่อต่อเลยครับที่และกระโดดชิดนะครับพร้อมกับเด้งตัวที่ 8 ขาขวายังไม่ต้องลงพื้นนะครับจากนั้นย่ำขวากระโดดไปทางด้านขวาเลยพร้อมกับชี้มือขวาจังหวะที่ 1 2 โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by 5 6 7 โยน 8 ค้าง 5 6 7 8 ไขว้ 1 ซ้าย 2 ถู 3 กับ 4 ไขว้ 5 ออก 6 ซ้าย 7 กระโดด 8 ขวา 1 2 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยโอเคครับผม เตรียมพร้อมครับ stand by นะ
On my fingers like a nigga wife me.
รอจังหวะโยนนะครับเฮ้
Another shorty, she ain't nothing like me.
5 6 7 8 ค้าง 5 6 7 ไขว้ขวา 1 ซ้าย 2 สับ 3 ลง 4 ไขว้ 5 6 ซ้าย
But I make 'em
7 โดด 8 ชี้ 1 2 เรียบร้อยครับ ผมสุดยอดมากๆครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเพลงนี้ใครที่เต้นได้แล้วนะครับอย่าลืมส่งคลิปมาให้ดูด้วยนะครับเพลงนี้มีแค่8เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับท่าเต้นนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด
Rocks on my fingers like a nigga wife.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เฮ้ เฮ้